ผมสามเณรเมธัส สำราญสุข
สวัสดีครับกับผมสามเณรวรเมศ โสกระโคนครับ
สวัสดีครับ ผมสามเณรภิรมย์ จีครับ
วันนี้เราอยู่แหล่งการเรียนรู้จังหวัดตราดวัดบุปผารามครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดบุปผารามหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดปลายคลองนะครับวัดปลายคลองตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านปลายคลองตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ ครับวัดบุปผารามแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในยุคของพระเจ้าปราสาททองในปีพระพุทธศักราช 2195 นะครับ อายุประมาณ 368 ปีครับ
ถ้าถามว่าทำไมจึงตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดบุปผารามไปฟังกันเลยครับ ปราสาททองนั้นได้มีคหบดีเดินเสาะหาพื้นที่บริเวณนี้เพื่อที่จะสร้างวัด เลยได้กินดอกไม้ แต่ก็ไม่พบแหล่งกำเนิดจึงเป็นนิมิตหมายที่ดี ได้ตั้งชื่อว่าวัดบุปผาราม บุปผารามแปลว่า อารามแห่งดอกไม้
นี่คือโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ถามว่าทำไมถึงเก่าแก่ที่สุด เพราะว่าสร้างมาประมาณ200กว่าปีแล้วครับ ข้างในนี่ก็มีพระพุทธรูปที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตามมานะครับ นี่คือบริเวณรอบๆของอุโบสถวัดบุปผาราม ข้างหลังผมนี้ ชื่อว่าหลวงพ่อโตสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หากทุกท่านได้มาที่นี่จะสังเกตว่ารอบๆนี้ เป็นจิตรกรรมหรือฝาผนังของชาวจีนที่วาดไว้ในสมัยสร้างอุโบสถวัดบุปผารามนี้ครับ หากทุกท่านมีโอกาสมาวัดบุปผาราม ขอให้ทุกท่านมาสักการะหลวงพ่อโตด้วยครับ นี่คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของวัดบุปผาราม คือหลวงพ่อนอน จุดสำคัญของหลวงพ่อนอนคือมีเล็บเท้ามีหนึ่งในประเทศไทย ถ้ามีโอกาสก็มาสักการะหลวงพ่อนอนด้วยครับ